สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับผมและวันนี้เรามาซื้อขนมที่เซเว่นนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเราตั้งใจจะมาชงน้ำนะครับผมแต่ว่าน้ำแข็งหมดนะครับก็เลยอดอันนี้ก็เลยเป็นของแถมนะครับที่อาโอจัดให้
เย้เย้เย้
แล้ววันนี้เราก็จะไปซื้อของต่อครับแต่อาโอมีเงื่อนไขพิเศษก็คือให้ซื้อของอะไรก็ได้ที่เป็นสีแดง
เย้
โดยงบ20 บาทนะครับผม
เย้คนละ20 บาทหรือว่า20 บาท
20 บาท2 คน
หนูจะเอาวันนี้
เนี่ย
เราล้อเล่นนะครับผมให้
จะเอาวันนี้
10 บาทนะครับ
จะเอาวันนี้
เฮ้ยให้คนละ 20 โอเคอันนี้หนูได้อยู่แล้วหนูวางไว้ก่อนหนูวางไว้ก่อน
จะเอาวันนี้ แล้วก็อันนี้
เฌอเบ็ทครับเอาให้เพิ่มอีก20 บาทหนูไปซื้ออะไรก็ได้ที่เป็นสีแดงนะโอเคไหมไปกันเลย รถชนกันมั่วซั่วมแล้วพี่ไปทางน้องไปทางครับ
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
ออมเล็ตเขามีเป้าหมายเอ้ยอะไรอะออมเล็ต
ลูกอมคน
เท่าไหร่อะ
5 บาท
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่าไม่ใช่สีแดงซื้อไม่ได้นะครับ
เธอจะได้หนี
นี่นะครับผมน้องเฌอเบ็ทอยากได้อันนี้ครับทั้งที่เราซื้อไปแล้วแต่ว่าน้องอยากได้ก็เอาไปครับเพราะว่ามันเป็นสีแดงตรงตามเงื่อนไขเอาไปเลย
จะเอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่สีแดงครับผม
สอง
12 บาทเมื่อกี้ออมเล็ตบอก5 บาทเกือบซื้อเกินแล้วไหมล่ะเอาไหมสรุป
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ออมเล็ตเหลือเท่าไหร่เหลือ8 บาทใช่ไหม ไปเลือกอะไรก็ได้สีแดงที่เป็น8 บาทนะครับ นี่เอาตามแน่นอนรู้มันคืออะไร นี่เป็นไงครับหยิบตามครับ คิดเองไม่เป็นครับจอมเลียนแบบครับมีพี่เป็นไอดอลครับ ถ้าพี่ออมเล็ตกินขี้ น้องเฌอเบ็ทจะกินตามไหม <laughs> น้องเฌอเบ็ทพยักหน้าออมเล็ต
ฮ่าฮ่าเดี๋ยว
นี่ครับน้องเขารักพี่นะครับเขาเห็นพี่ทำอะไรเขาก็ทำตามครับโอเคก็เหลือคนละ8 บาทไปหาอะไรกันต่อแล้วไป
บักกิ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 บัก บักกิบักกิ
ออมเล็ตเมื่อกี้ออมเล็ตทำอะไร ออมเล็ตขอเก็บลูกอมเหรอ ออมเล็ตจะซื้ออะไร
แต่พี่อยาก
แล้วเนี่ยน้องพอออมเล็ตไปเก็บลูกอมนะครับน้องก็ไปเก็บตามครับเห็นไหม ไปออมเล็ตอยากซื้ออะไรซื้อเลยต้องทำใจแล้วแหละน้องจะกินเหมือน
อ๋อ เชิญซื้ออย่างอื่นเลย
น้องจะกินเหมือนออมเล็ตแน่
ไปซื้อตัง
นี่ครับผมสิ่งที่ออมเล็ตซื้อคืออะไรอ่ะ
แต่จริงๆ25 บาทนี้20 บาทอย่า เอาอย่างอื่นห่วย
นี่ครับผมห่วงกันแล้วครับ20 บาทโอเคได้มันลดราคาใช่ไหมออมเล็ตเขาฉลาดนะครับ
แต่ถ้าหนูเอาอันนี้หนูจะไม่ได้อะไรเลยนะ
มันสีแดงจริงหรือเปล่าออมเล็ต นะเอา
มันเป็นสีขาวอย่างอื่นอะ
มันก็กึ่งอะนะมันครึ่งครึ่งอ่ะเอาถือว่าอนุโลมให้เอามาโชว์ด้านนี้นะ <laughs> โชว์ด้านนี้
อยากได้อยากได้
เอาไหม จะเอาเหมือนพี่ออมเล็ตไหม
อยากได้เป๊ปซี่
จะเอาเหมือนพี่ออมเล็ตไหม
ไม่เอาอย่าพูดว่าพี่เป็นให้หนู
โอเคป่ะพี่ออมเล็ตแม่หนูก็ไม่เอาใช่ไหม
หนูอยากเอาไป
หนูก็มีเป๊ปซี่อยู่แล้วไง งั้นหนูเอาแค่นั้นนะ โอ้จะได้ไม่เสียตังค์เพิ่มไปเราเอาเป๊ปซี่ให้น้องเฌอเบ็ทกัน ไป เอาเลยแล้ว ไปหยิบน้องเป๊ปซี่ให้น้องเฌอเบ็ทนะครับนี่ครับจริงๆแล้วเอาจะซื้อเป๊ปซี่ให้น้องเป็นโค้กนะครับให้น้องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้องเขาก็จะเอาเพิ่มงั้นเนี่ยเราเอาอันนี้แหละคิดเงินใน20 บาทของครั้งนี้ เอาจะได้เสียตังค์น้อยลง
อันนี้ไม่เอาได้ไหมเอามันกินไม่เป็น
นี่นะครับน้องเฌอเบ็ทได้มาเป็นคิทแคทนะครับผมโอเคไปแล้วเราไปจ่ายตังค์กันเลยครับ <laughs> แอบโกงน้องอะ
อ๋อ
นี่นะครับเราก็ได้ของมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับโอ้ยอากาศร้อนมากเลยครับ โอ้โหดูแดดสิครับทุกคน ไม่ไหวแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกลับบ้านก่อนนะครับไม่งั้นละลายกลายเป็นไอติมแน่เลยครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
เจ๊ก็จะมาขายให้ผู้เราเล่นนะคะ
และอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของโอชื่อช่อง
10 บาทเย้
เย้ เอาเล่นเกมอะไรเอ่ย
เอาเจ๊แก
เล่นเกมอยู่
ซอฟี่จะดอกไม้เลย
โรบ็อก
<laughs> โอเคนะครับผมบ๊ายบาย
ยอย